สวัสดีค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านลักษมนชาแนลนะคะ วันนี้ลักษมนก็จะมาอัปเดตต้นไม้ดอกไม้หน้าบ้านนะคะ วันนี้เดินมาดูต้นไม้นะคะ ก็เจอต้นหนึ่งเนาะเป็นดอกลักษมนไม่รู้ว่าเขาคือต้นอะไรนะคะ ออกดอกสวยงามมากเลยค่ะ ออกดอกก่อนวันหวยออกด้วยนะคะ เพื่อนๆมาดูกันค่ะ สวยงามมากอันนี้ต้นอะไรไม่รู้นะคะ เขาเรียกต้นอะไรบอกลักษมนด้วยนะคะ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ออกดอกสวยงามมาก ต้นบอนก็สดชื่นทุกต้นเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีสาวน้อยปะแป้งก็ออกดอกเหมือนกันนะคะ ก่อนวันหวยออกเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เดินดูตอนเช้าวันนี้เจออะไรที่เป็นสิ่งดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่คือต้นสาวน้อยปะแป้งนะคะ เป็นต้นมงคลอีกต้นหนึ่งนะคะ เหมาะกับการปลูกไว้หน้าบ้านเลยค่ะ วันนี้ก็เจอทุกต้นสดชื่นทั้งนั้นเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ลักษมนก็เดินดูเรื่อยๆเนาะว่ามีต้นไหนมั่งที่ออกดอก นี่คือฮกหลงนะคะ เขายังไม่ได้กัดสีเลยค่ะ ถุงเงินถุงทอง อันนี้ต้นอะไรไม่รู้นะคะ ให้เพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกชื่อด้วยนะคะ ออกดอกด้วยนะคะ นี่คือต้นทุเรียนค่ะ ปลูกไว้เผื่อได้กินผลเนาะกำลังสวยค่ะ เพราะว่าเขากำลังแตกยอดใบใหม่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวลักษมนก็จะไปซื้ออีกต้นหนึ่งเพื่อที่จะมาเป็นคู่กันนะคะ ซื้อมาเพิ่มอีกต้นหนึ่งค่ะ ดูไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆว่ามีต้นอะไรบ้าง อันนี้ก็คือกล้วยด่างนะคะ ตอนนี้ก็เป็นต้นเล็กๆขึ้นมาแล้วค่ะ เป็นกล้วยด่าง มีผักบุ้งแจมๆด้วยนะคะ เพื่อนๆ นี่ก็คือต้นไม้ในบ้านนะคะ ก็คือต้นไม้หน้าบ้านของ Laksamon นะคะ คลิปนี้นะคะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ Laksamon ด้วยนะคะ เพื่อได้ชมคลิปใหม่ต่อๆไปค่ะ นี่ก็คือมะเขือเทศหน้าบ้านเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ ก็ออกลูกเยอะมากเหมือนกัน กินไม่ทันค่ะ ไม่ค่อยได้ตำส้มตำเลยช่วงนี้ งานเยอะมากนะคะ แล้วก็มีเวลามาดูแค่ช่วงเช้าเนาะ ช่วงที่เรามารดน้ำ นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ สาวน้อยปะแป้งก็เป็นดอกก่อนวันหวยออก นี่ก็ต้นเขาเรียกต้นอะไรไม่รู้เนาะ นั่นก็คือบอนลูกไม้นะคะ มีอยู่3กระถางนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ Laksamon ด้วยนะคะ คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ขอบ๊ายบายนะคะ ขอให้ทุกท่านรวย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 กันนะคะ สวัสดีค่ะ